ซับไอลองเด้อ อันเมืองกาดำปีเทียมหงเฮินเป็นบ่ได้เหินมันยาวเห็นบ่
ค่ะ
สามสี่
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้
น้องมันกาดำปีเทียมหงเฮินเป็นบ่ได้เหินยังยาวอยู่ไปสามสี่ อันมันกาดำปีเทียมหงเฮินเป็นบ่ได้มันต้องแบบนี้โอเค
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้ น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้ได้ซ้ำแสง
เอาไหม เหินยังยาวอยู่
ค่ะ
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเปิ่นบ่ได้เยี่ยม
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้ได้ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่งจัน
โอเค พ่อนี่แล้ว ให้แบ่งเป็นประโยคยาวๆสมมุติเด้อ
หงเหินเพิ่นบ่ได้ได้ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่ง
หิ้งห้อยเซตห้ามหายใจ ต่อเด้อต่อเด้อไป
เอาใหม่ไหมครับ
ไม่ต่อ
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้ได้ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไป
เอาไหม พ่อบ่ได้เซตหายใจก่อน เพิ่นบ่ได้ ได้แต่แสงหิ่งห้อยแล้วยาวไปเลยจนฮอดประโยคไอจนฮอดสุดประโยค
ค่ะ
ไป
น้องมันกาดำปีเทียมหงเหินเพิ่นบ่ได้ได้ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้โลเทเป็นตาสังอันว่าตัวน้องนางบ่หันสู่เป็นสู่
โอเค
เพิ่น
บ่หารสู่เป็นสู้เพิ่นเด้อต่อมาเลย ลองตามมา
บ่ได้ได้ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้โลเทเป็นตาสังอันว่าตัวน้องนางบ่หันสู่เป็นสู่เพิ่น
อันว่าโตน้องนางบ่หารสู่เป็นสู้เพิ่นก็ยังได้เลยบ่หารสู่เป็นสู้เพิ่นแล้วหายใจไหมบ่หารสู่
ค่ะ
โอเคขออีกรอบครับ
ซ้ำแสงหิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้โลเทเป็นตาสังอันว่าตัวน้องนางบ่หันสู่เป็น
บ่เกี่ยว
เนี่ย
สู่ ไม่หายใจ
ยังหายใจอยู่ อย่าให้มันเป็นนั่งเด้ออันว่าตัวน้องนางหายอาปากออกกว้างๆไปอีกรอบนึง
ค่ะ อ้อยบ่หันต่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้โลเทเป็นตาสังอันว่าตัวน้องนางบ่หันสู่เป็นสู่ เพิ่นบ่หันสู่เป็นแฟนอาย
มันคือหายใจดูเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแบ่งมาหายใจแป๊บนึง
อายนั้นผู้โลเทเป็นตาสังอันว่าตัวน้องนางบ่หันสู่ เป็นสู้
โอเค บ่หารสู่เนี่ยเป็นสู้เพิ่นเนี่ยบ่ต้องหายใจ
ค่ะ
อันว่าโตน้องนางบ่หารสู่เป็นสู้ สู้เพิ่นแล้วจังหายใจไหมบ่หารสู่เป็นสู้เพิ่นมองเนี่ย
ค่ะ
ไปอีกรอบครับ
หิ่งห้อยบ่หันต่อยไปแข่งจัน
ว่าเป็นหยัง ไป
อ่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้ลอเทเป็นตาสังอันว่าโตน้องนั่งบ่หันสู่เป็นสู่ เพิ่น บ่หันสู่เป็นแฟนอาย
ประมาณนี้แหละ บัดเนี้ยก่อนร้องเราต้องหายใจให้เข้าเต็ม กระบังลมก่อนบ่ซั้นมันสิบ่ฮอดคำสุดท้ายเป็นหยังติว่ามันเบิดลมก่อนเพราะหยังวะติ นี่ คำนี้มันมาช้าโพด
ตาสังอันว่าโตน้องนั่งบ่หันสู่เป็นสู่เพิ่น
ว่าโตน้องนางบ่หานสู่เป็นสู้เพิ่นทันทีเด้ สู่นี่สั้นๆอันว่าโตน้องนางบ่หานสู่เป็นสู้
ค่ะ
เพิ่นหายใจเต็มๆบ่หานสู่เป็นสู้เพิ่น แล้วมันสิลากไปได้บาดนี้ อีกรอบครับ
บ่หันต่อยไปแข่งจันอันแนวน้ำอายนั้นผู้ลอเทเป็นตาสังอันว่าโตน้องนั่งบ่หันสู่เป็นสู่ เพิ่น บ่หันสู่เป็นแฟนอาย
ถูกต้องแบบนี้ถูกต้องเหลือแค่ความมั่นใจแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆก็จบแล้ว
ค่ะ
เนี่ยทีเนี้ยให้ร้องอีกทีนึง แล้วเอาส่วนตามนี้เลยหายใจตามนี้เลย แล้วมันจะได้ เก็บไว้ก่อน เอาไว้เป็น
ขอน้ำได้
เอาไว้เป็น demo เอาไว้เป็นตัวเทียบ ว่าร้องถูกไม่ถูกทีนี้ขอฟังข้างหลังหน่อย